ชีวิตฉันมันจบแล้ว นายได้ยินไหม
เธอติดหนี้พวกฉันเกินกำหนดแล้ว ไหนอะเอามาสิ
ฉันขอผัดไปก่อนได้ไหม
คุณ
CVM Film.
โอเค โอเค ไว้เจอกันนะเพื่อน เฮ้ย นั่นมันคนจะกระโดดตึกนี่หว่า เฮ้ย คุณ หยุดนะ จะทำอะไรอ่ะ
ทำไมชีวิตฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันไม่อยากอยู่แล้ว
คุณ
นี่นายมาจับฉันทำไมเนี่ย ปล่อย ปล่อยฉัน
เอ้ย นี่ใจเย็นๆสิคุณ
ฉันจะโดด
เดี๋ยวก็ตกลงไปหรอก นี่
ตกลงไปก็ดีสิ ฉันไม่อยากอยู่แล้ว
คุณใจเย็นๆก่อนสิ ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณเจออะไรมาบ้าง ทุกอย่างมันมีทางแก้ไขได้นะ
มันแก้ไม่ได้แล้ว ชีวิตฉันมันจบแล้ว นายได้ยินไหม
คุณค่อยๆตั้งสติก่อนนะ แล้วบอกผมว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมคุณถึงคิดสั้นแบบนี้
ฉัน ฉันอกหัก แฟนที่ฉันคบมาเจ็ดปี เขาแอบไปมีคนอื่น แถมร้านอาหาร ที่ฉันเอาเงินไปลงทุน มันก็เจ๊งไม่เป็นท่า ตอนนี้ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว นายเห็นไหม
นี่คุณ ถึงวันนี้มันจะแย่ แต่คุณทำให้พรุ่งนี้มันดีกว่าเดิมได้นะ
นายจะให้ฉันทำอะไรดีกว่าเดิมเหรอ ฉันเจอเรื่องถาโถมมาขนาดนี้ นายคิดว่าฉันจะสู้คนเดียวไหวเหรอ
ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณทุกอย่างเลยนะ แต่ผมอยากให้คุณมองอนาคตว่า คุณยังมีร้านอาหาร ยังดีกว่าหลายคนที่เขาไม่มี ส่วนเรื่องผู้ชาย มันไม่ได้มีคนเดียวในโลก ไม่ตายก็หาใหม่ได้
คุณจะให้ฉันเริ่มใหม่ยังไง ลูกน้องฉันก็หนีไปหมดแล้ว คุณจะมาช่วยฉันไหมล่ะ คุณมันก็ดีแต่พูด
ก็ได้
โอ้โห นายก็ถูพื้นสะอาดเหมือนกันนะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วครับ เห็นแบบนี้ผมก็เป็นพ่อสีเรือนนะคุณ
จ้า นายนี่จริงๆเลย ขอบใจนายมากนะ ที่ช่วยฉันน่ะ
หมายถึงเรื่องไหนครับ ที่ผมมาถูพื้นให้ร้านคุณนี่น่ะเหรอ
ก็ทุกเรื่องนั่นแหละ ทั้งเรื่องที่นายให้กำลังใจ จนทำให้ฉันเปิดร้านนี้ได้อีกครั้ง แล้วก็ที่นายมาช่วยถูพื้นแบบนี้ด้วย
ผมขอเปลี่ยนจากคำขอบคุณ เป็นรอยยิ้มหวานๆแทนได้ไหมครับ เพราะแค่เห็นรอยยิ้มของคุณ ผมก็มีแรงทำงานทั้งวันแล้วครับ
จะบ้าเหรอ นายก็พูดไปเรื่อย
เฮ้ยคุณระวังเหยียบ
อุ๊ยเหยียบอะไรอ่ะ
ก็ หัวใจของผมนะสิ พอดีผมทำหล่นไว้ตรงนั้น
นี่นาย ไม่รู้หรือไง ว่าเขาไม่ให้เล่นมุกนี้กับผู้หญิงที่ไม่ได้ชอบ
แล้วใครว่าผมไม่ได้ชอบล่ะ เอ้าเป็นอะไรไปล่ะคุณ เขินอะไร เขินผมเหรอ
ฉันไม่ได้
โหโยกทำไมร้านนี้ลูกหมูมันใหญ่โตขนาดนี้เนี่ย
นั่นน่ะสิมีหน้าล่ะถึงใช้เงินลงทุนไปตั้งเยอะ
ดี ร้านหรูหราแบบนี้แหละ ถ้ายึดแล้วเอาไปขายต่อ คงจะได้กำไรน่าดู
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละในเมื่อมันเป็นหนี้แล้วไม่จ่ายก็ยึดร้านมันไปขายทอดตลาดให้เข็ดเลย <laughs> ไปเถอะ
ไม่เป็นไรใช่ไหมคุณ
อืม ไม่เป็นไร ขอบใจนะ
แหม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  หวานกันจริงๆเลยเนาะ
โยก ว่า
หวานเลี่ยนจนจะอ้วกเลยค่ะโยก
พวกเธอมาทำอะไรที่นี่ มีธุระอะไรหรือเปล่า
ทำไมถึงทักทายเพื่อนด้วยคำพูดแบบนี้ล่ะมีน่ารักเลยนะ อุ๊ยว่าแต่นี่ใครเหรอ อย่าบอกนะว่าเป็นแฟนเธอ
โอ้โห นี่เธอตาต่ำถึงขั้นเอาเด็กเสิร์ฟในร้านมาดามใจเลยเหรอ
พวกคุณสองคนกำลังเข้าใจผิดอยู่นะครับ
เข้าใจอะไรผิดยะ ก็เห็นเห็นอยู่ว่าเมื่อกี้พวกแกสองคนจูจีกัน แบบนี้ก็ไม่ให้เรียกว่าอกหักจนสติหลุด แล้วจะให้เรียกว่าอะไร
มันเป็นอุบัติเหตุ
ไม่ต้องมาแก้ตัว ฉันไม่อยากฟัง เอาเป็นว่าเรามาคุยเรื่องสำคัญกันดีกว่า เธอติดหนี้พวกฉันเกินกำหนดแล้ว ไหนอะเอามาสิ
ฉันขอผัดไปก่อนได้ไหม ถ้าฉันตั้งตัวได้เมื่อไหร่ ฉันจะรีบไปคืนให้ทั้งต้นทั้งดอกเลย แต่ตอนนี้ฉันไม่มีจริงๆ
ไม่ได้ ไม่มีก็ต้องมี ฉันไม่ได้ถ่อมาที่นี่ เพื่อมาฟังคำขอร้องของเธอหรอกนะ ไปหามาให้ได้ ถ้าไม่ได้ ฉันจะยึดร้านแกวันนี้แหละ
นี่พวกคุณทำงานอยู่ที่บริษัท CVM เหรอ
ก็ใช่นะสิ
ทำไม แกรู้จักตึกหรูสามสิบชั้น อย่างบริษัท CVM ด้วยเหรอ
นี่อย่าบอกนะว่าแกรับจ็อบเสริมเป็นรปภอยู่ที่นั่นด้วยอ่ะ
ใช่ครับ ผมรู้จัก รู้จักดีด้วย
นั่นไง มันเป็นโนโหที่บริษัทเราจริงๆด้วยแก แหมลูกหมู แฟนแกนี่ขยันจริงๆเลยนะ ทำงานได้หลายอย่างเลย สงสัยคงหาเศษเงินได้เป็นกอบเป็นกำแน่ๆ
ยีวาแกก็ความจริงมาพูด
ก็มันเรื่องจริงนี่นะ
นี่พวกเธอ คนเราเกิดมามีมากมีน้อยไม่เท่ากัน ถ้าเขาจะทำงานหลายอย่าง เพื่อหาเงินมาจุนเจือชีวิตตัวเอง มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะทำ
สะเอะตัวเองยังเอาไม่รอดเลย ยังจะมีหน้ามาสอนคนอื่น
ปกป้องกันดีจังเลยนะ ถ้าแฟนแกมันดีจริง ทำไมไม่ช่วยมันใช้หนี้ไปเลยล่ะ
พวกคุณมีโอกาสแค่สองวินาที ไปเขียนใบลาออก หรือจะอยู่ตรงนี้รอรับชะตากรรม เพื่อโดนไล่ออก
ไล่ออก แฟนแกคงจะทำงานหนักไม่ไหวล่ะลูกหมู ถึงได้พูดจาอะไรไร้สาระออกมา
โถ สภาพ แกคิดว่าแกเป็นใคร ถึงจะมาไล่พวกฉันออกจ๊ะ หืม ไอเด็กเสิร์ฟ
ฮัลโหล คุณนุกครับ พนักงานสองคนที่ออกมาพบลูกหนี้ คุณรู้ไหมครับว่าเขาเป็นใคร พวกเขามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ขัดกับระเบียบของบริษัทเรา ผมขอให้คุณนุกลงโทษพวกเขาตามความผิดสูงสุดด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ
แก มันโทรหาคุณนุกเลขาของท่านประธานจริงป่ะ
แกจะบ้าเหรอรอปภอย่างมันจะโทรหาคุณนุกได้ยังไง
แก คุณนุกโทรมา
แกก็รับสิ
เออ สวัสดีค่ะคุณนุก อะไรนะคะไล่พวกเราออก
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณนุ๊กใครเป็นคนไล่พวกเราออกคะ
ก็คุณปีเตอร์ ประธานบริษัท CVM ที่พวกคุณทำงานอยู่ไง
ประธานบริษัท คุณนุ๊ก ท่านประธานคะพวกเราไม่ได้ตั้งใจพวกเราขอโทษค่ะ
ใช่ค่ะอย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ
ไม่ไล่ออกไม่ได้หรอกครับ พฤติกรรมของพวกคุณสองคนขัดกับระเบียบของบริษัท แบบนี้ผมว่าเราคงทำงานด้วยกันยาก
ท่านประธานคะพวกเราขอโทษค่ะพวกเราขอโอกาสอีกแค่ครั้งเดียวพวกเราจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
ไม่ ในเมื่อพวกคุณไม่เคยให้โอกาสคนอื่น พวกคุณทั้งสองคนก็ไม่ควรได้รับโอกาส เชิญพวกคุณไปได้แล้ว
ว่าเราจะทำยังไงดีอ่ะเขาไล่ขนาดนี้เราไปสิ แล้วเราจะไปทำงานที่ไหนอ่ะ ไปจะไปทำงานที่ไหนเนี่ย
คุณทำขนาดนี้มันจะไม่เกินไปหรอ
ไม่หรอกครับ พวกเขาทำผิดจริง พวกเขาต้องได้รับโทษในสิ่งที่พวกเขาทำ แล้วอีกอย่าง ผมจะยอมให้คนที่ผมชอบโดนทำร้ายได้ยังไง
บ้า นายพูดอะไรเนี่ย ฉันเขินหมดแล้ว
นี่คุณผมเจ็บนะ
ไม่ต้องมาบ่นเลย นายเป็นประธานบริษัททำไมนายไม่บอกฉันเนี่ย
เอ้าก็คุณไม่ได้ถามนี่ แล้วผมจะบอกได้ยังไง
มันต้องบอกไหมเล่า
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ